สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับไส้กรอกแฟรงก์ไก่รมควันหนังกรอบนะครับตา บี เค พี นะครับนี่จ้า นี่แต่ดีซีเพราะเขามีรางวัลตัวนี้นะครับก็เขียนว่ารางวัลความอร่อยสามปีซ้อนนะครับก็เฮ้ยเขาบอกกันนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้ค่อนข้างทำได้ดีนะครับนี่จ้าในเรื่องของไก่นะที่เป็นไส้กรอกไก่นะครับเราได้ไส้กรอกไก่เนื้อไก่นะครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะที่แล้วก็เป็นเครื่องปรุงนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือก็เป็นน้ำนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเนื้อไก่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้เนื้อไก่แบบหนังกรอบแบบเต็มๆและก็ตัวนี้แบบว่าเฮ้ยรสชาติเข้มข้นนะครับเพราะว่าสมแล้วครับกับที่ใส่เครื่องปรุงรสไป สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับก็จะใส่เครื่องปรุงรสไป ห้าหรือ หกเปอร์เซ็นต์ แต่พอเนี้ยใส่ไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเฮ้ยรสชาติมันเข้มข้นเข้มข้นมากครับตัวนี้แล้วก็เออ กินเรื่องความกรอบตามมาตรฐานครับโอ้พูดตรงก็คือ ความกรอบเนี่ยได้ตามมาตรฐานเนี่ย ก็ใกล้เคียงของเซเว่นทั่วไป ไม่ค่อยต่างอะไรมากแต่ที่ต่างคือ เครื่องปรุงรส สิบเปอร์เซ็นต์ กินแล้วรสชาติเข้มข้นมากครับเพราะปกติไก่จะจืดใช่ไหมพอเขาใส่เครื่องปรุงรสไปเยอะเนี่ย อืมตอนนี้รสชาติเข้มข้นมากจ้ะเข้มข้นมากอร่อยอร่อย อืมกรอบอร่อย นะครับ ก็ โอเคครับได้ทำการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับพอดีผ่านไปนะครับ เห็นเฮ้ยลองซื้อมาชิมนะครับสงสัยครับว่ารางวัล สามปีซ้อนเป็นไงเขาบอกว่าเออ เหมาะสมกับรางวัลนะครับเพราะว่าเขาใส่เครื่องปรุงไปเยอะอันนี้คือความแตกต่างเพราะถ้าเกิดเราใส่เครื่องปรุงไปเยอะรสชาติก็จะเยอะไงเพราะปกติไก่มันจะค่อนข้างจืด พอใส่เยอะปุ๊บ รสชาติเข้มข้นคิดว่า ไม่ต้องใส่ซอสกินได้เลยจ้ะโอเคครับเป็นการ รีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ